ด่วน หน่วยนาวิกโยธินจันทบุรี บุกเคลียร์ทุ่นบอมบ์ดักรถถังทั่วพื้นที่ ขณะเร่งสร้างถนนเลียบชายแดน จากกรณีที่หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีได้ดำเนินการเร่งด่วนในการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดน ระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตร เพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อเป็นการป้องกันการละเมิดอธิปไตยของประเทศ พร้อมทั้งแก้ไขลักษณะภูมิประเทศรูปตัวอยู่ ให้กลับคืนสู่สภาพเดิม เมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการจัดตั้งกองอำนวยการควบคุมการปฏิบัติ และในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างถนน ปัจจุบันสามารถดำเนินงานแล้วเสร็จเป็นระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร จากเป้าหมายรวม สิบห้า กิโลเมตร คงเหลืออีก สิบสองจุดสาม กิโลเมตร การก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนในครั้งนี้ ถือเป็นมาตรการสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคง ป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมาย รวมถึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการลาดตระเวนของกองทัพเรือในพื้นที่รับผิดชอบ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเรือโดยกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบเอ็ด กำลังเร่งดำเนินโครงการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดน ระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตร เพื่อใช้เป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ในการส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวน โดยล่าสุดการก่อสร้างมีความคืบหน้าไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือระยะทางรวม สิบห้า กิโลเมตร และคาดว่าจะแล้วเสร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ในอีก สี่จุดห้า กิโลเมตรที่เหลือ โดยโครงการดังกล่าวเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อแก้ไขลักษณะภูมิประเทศที่เป็นรูปตัวอยู่ ให้กลับสู่สภาพปกติ และเสริมมาตรการเชิงรุกในการป้องกันการละเมิดอธิปไตย รวมถึงสร้างความมั่นคงให้กับพื้นที่ชายแดน ซึ่งในการดำเนินการก่อสร้างไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคหลายประการ ทั้งสภาพพื้นที่ลาดชันที่เข้าถึงได้ยาก ความเสี่ยงจากฝนตกหนักที่อาจทำให้เครื่องจักรติดหล่ม รวมถึงปัญหาสำคัญอย่างสนามทุ่นระเบิดที่ยังคงตกค้างจากสมัยการสู้รบของเขมรแดง ซึ่งล่าสุดมีการตรวจพบทั้งกระสุนปืนใหญ่ ทุ่นระเบิดสังหารบุคคล และทุ่นระเบิดดักรถถังจำนวนมาก แต่เจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้ก็สามารถเข้าดำเนินการทำลายได้อย่างปลอดภัยแล้ว อย่างไรก็ตามความสำเร็จและความคืบหน้าที่เกิดขึ้น มาจากพลังแห่งความร่วมมือของทุกภาคส่วน ไม่เพียงแค่ทหารและตำรวจ แต่ยังรวมถึงการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ เช่น จังหวัดจันทบุรี อำเภอโป่งน้ำร้อน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประกอบด้วยสมาคมกำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาคมการค้าและการท่องเที่ยวชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี รวมถึงประชาชนและจิตอาสาในพื้นที่ที่ได้ร่วมแรงร่วมใจกันทั้งด้านกำลังกาย การจัดหาอาหาร และการสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ ทั้งนี้กองทัพเรือเน้นย้ำว่า ภารกิจครั้งนี้ไม่ใช่เพียงการสร้างถนน แต่เป็นการรักษาผืนแผ่นดินไทยและผืนแผ่นดินของชาวจันทบุรี ที่บรรพบุรุษได้ปกป้องไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเจ้าตากสินมหาราช ซึ่งภารกิจนี้จึงเป็นสัญลักษณ์ของการรักษาเอกราช ศักดิ์ศรี และความปลอดภัยของประชาชน สมกับเป็นกองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ ล่าสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีการรายงานความคืบหน้า หน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี ชกนโยจันทบุรี ได้ดำเนินการทำถนนเลียบแนวชายแดนเป็นการเร่งด่วน ระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร เพื่อเป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบ เพื่อป้องกันการละเมิดอธิปไตย และดำเนินการแก้ไขลักษณะภูมิประเทศรูปตัวอยู่ให้กลับสู่สภาพเดิม โดยได้ดำเนินการตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายละเอียดดังนี้ วันที่ สิบห้า จัดตั้งกองอำนวยการ วันที่ สิบหก เริ่มดำเนินการเปิดเส้นทางระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร วันที่ สิบเจ็ด ดำเนินการได้ระยะทาง สองจุดเจ็ด กิโลเมตร วันที่ สิบแปด ดำเนินการได้ระยะทาง สาม กิโลเมตร วันที่ สิบเก้า ดำเนินการได้ระยะทาง เก้าร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบ ดำเนินการได้ระยะทาง ห้าร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบเอ็ด ดำเนินการได้ระยะทาง สี่ร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบสอง ดำเนินการได้ระยะทาง แปดร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบสาม ดำเนินการได้ระยะทาง เก้าร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบสี่ ดำเนินการได้ระยะทาง ห้าร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบห้า ดำเนินการได้ระยะทาง ห้าร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบหก ดำเนินการได้ระยะทาง เก้าร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ดำเนินการได้ระยะทาง สามร้อย เมตร วันที่ ยี่สิบแปด ดำเนินการได้ระยะทาง แปดร้อย เมตร โดยระหว่างการจัดสร้างถนนได้ส่งช่างเข้าเคลียร์พื้นที่ตลอดแนว กระทั่งตรวจพบวัตถุระเบิดและทุ่นระเบิดในพื้นที่จำนวนมาก ประกอบด้วย หนึ่ง ส่วนหางของลูกระเบิดยิงจากปลย เอ เค สี่สิบเจ็ด Type หกสิบเจ็ด เบกาลองจำนวนหนึ่งหาง สอง กระสุนปืนไร้แรงถอยกลับขนาด เจ็ดสิบห้า มม จำนวน ห้าสิบแปด นัด สาม ทุ่นสังหารบุคคลแบบกระโดดระเบิด Type หกสิบเก้า จำนวน เก้า ทุ่น สี่ ลูกกระสุนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มม จำนวน หนึ่ง นัด ห้า ทุ่นระเบิดดักรถถังระเบิดอยู่กับที่ Type ห้าสิบเก้า จำนวน หนึ่ง ทุ่น หก ลูกยิงปืนคอขนาด แปดสิบเอ็ด มม จำนวน สี่ ลูก เจ็ด ดินส่งจรวด ที จี สอง สภาพเก่าจำนวน ห้า แท่ง โดยชุดตรวจพิสูจน์ได้ทำการนิรภัยและเคลื่อนย้ายไปยังพื้นที่ปลอดภัยเพื่อทำลายต่อไป ส่วนเส้นทางได้ปรับเปลี่ยนไปตามสภาพพื้นที่ที่เครื่องจักรสามารถดำเนินการได้ ยังคงเหลือระยะทางจริงอีก สี่ กิโลเมตร ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ